สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Kenshiro นะครับต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมได้มีโอกาสมา สอนเล่นในรอบ1เดือนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยผมวุ่นๆอยู่กับการ stream นะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวขึ้น stream การทำปกคลิปหรือแม้กระทั่งการแบบคิดว่าวันนี้เราจะทำอะไรใน stream ดีซึ่งฐานผู้ชมผมเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับก็เลยอยากจะโฟกัสไปเรื่องของการโปรโมทกับการ stream เป็นหลักก่อนนะครับช่วงนี้ทำให้คลิปเนี่ยไม่ค่อยออกมาเลยนะครับ แต่ผมก็มีเวลา stream เนี่ยก็จะมีแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยทักมาว่าเฮ้ยพี่ครับเมื่อไหร่จะลงคลิปเมื่อไหร่จะทำคลิปอะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจโอเคเดี๋ยวเราพัก stream กันสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยตัว Black Desert เนี่ยมันมีแบบ โคนฟรีมันก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะก็วันนี้จะมานำเสนอตัวละครตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า คุ้มค่านะครับที่จะเล่นหลังจากที่โคนฟรีมันหมดนะแต่ก็เดี๋ยวเราอารัมภบทกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวละคร Guardian Awakening แล้วก็ Guardian สืบทอดเนี่ยมันเล่นยังไงใส่ของยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของของสวมใส่ของ Guardian กันก่อนนะซึ่ง Guardian นะครับเราก็จะใส่ของแบบเป็นสาย DR นะครับก็จะเป็นตัวของสีฟ้านะอันนี้นะความสงบไม่ใช่ความสงบสิ รองเท้าสีฟ้าที่จะเน้นเรื่องของ DR นะครับแล้วก็ส่วนของอื่นๆเนี่ยพวกประดับอะไรเงี้ยก็ใส่ไปตามกระแสนะครับไม่ว่าจะเป็นคาราจาร์หรือว่าจะเป็นตัวกัดก่อนก็ใส่ลงไปได้นะครับอาวุธก็ยังคงแนะนำเป็นตัวอาวุธราชันนะครับถ้าเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็ใส่อาวุธ ดวงดาวไปก่อนแล้วกันนะครับ ต่อมาเซต gem นะครับอันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับเราใส่กันเราพูดเรื่อง gem กันมาทุกคลิปเลยซึ่งทุกคลิปเนี่ยมันจะเป็น gem เดียวกันหมดฟังผมไว้ดีนะทุกคลิปมันคือ gem เดียวกันหมดเลยเว้ยเพียงแต่ว่าคุณต้องไปนั่งดูว่าตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยมันเหมาะที่จะใส่อะไรระหว่างลี้ลับ กับ ชั่วร้ายนะครับเราต้องไปคิดในส่วนของมุมนี้นะครับซึ่ง ตัวละคร Guardian เนี่ยเหมาะกับชั่วร้ายนะครับเพราะว่าชั่วร้ายเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถกวาดลูกน้อง monster เนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วอย่างตัว Guardian เนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill ค่อนข้างกว้างนะครับรุนแรงแล้วก็แบบว่ายืนรับ damage ได้เยอะนะครับแนะนำว่าใส่เป็นชั่วร้ายเนี่ยน่าจะเหมาะกับ Guardian ที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ตีไกลฟิล่างบ่อยๆเนี่ยก็ใส่เป็นลี้ลับได้นั่นเองครับ ส่วน gem ใหม่เนี่ยก็ใส่เป็นพวก gem พลังโจมตีทั้งหมดก็ได้แค่นั้นก็พอแล้วครับไม่ยากมากเนาะตรงนี้ที่เหลือเองก็จะเป็นแบบ gem ใหม่ที่เกี่ยวกับการทำลายที่แม่นยำอันนี้ก็ 100M ก็ไปหาซื้อเอาส่วน gem ที่เป็นกลุ่มอัญมณีแบบเพิ่มการต้านทาน2นะครับซึ่งอันนี้ก็ไปเลือกเอาแล้วแต่บางสถานที่นะบางสถานที่ที่มันแบบว่ามี CC สลบล้มลงเยอะเช่นโกเลมอย่างเงี้ยผมก็จะใส่ MS สีขาวนี้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยทำให้ผมเนี่ยล้มได้ยากขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่ล้มเลยนะก็แค่ว่าล้มได้ยากขึ้นเฉยๆนั่นเองครับ ก็มีประมาณนี้ครับมีประมาณนี้แล้วกันสำหรับพวกเรื่องของการใส่ของสวมใส่นะครับเดี๋ยวเราไปดู combo กันทีละตัวดีกว่านะไปดูกัน เอาละครับมาส่วนในของ Guardian Awakening นะครับก็ ตัว Guardian Awakening เนี่ยก็อัพ skill เหมือนทั่วๆไปเลยนะครับก็จะมีล็อก skill บางอย่างเช่น ลบอะไรอะลบ อันเนี้ยล็อก skill หลบหลีกอันนี้ไว้นะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเราก็จะเอาสิ่งที่เป็น skill สำคัญออกมา2 skill เช่น1 skill ที่มันเป็น skill เขาเรียกว่าอะไรวะ skill buff อาชีพนะครับก็เอาออกมาใส่ Quick Slot นะครับแล้วก็ skill นี้ มาลายสิ้นนะครับซึ่งการใช้มาลายสิ้นเนี่ยมีวิธีใช้อยู่2แบบนะครับวิธีที่1เลยก็คือ1 shift ข้างแล้วคลิกซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการใช้ skill มาลายสิ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ถนัดที่จะกด shift แล้วคลิกซ้ายนะครับจะขออภัยอีกนิดนึง ขออนุญาตเปิดอันนี้ก่อน เปิดอันนี้ไว้คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดใช่ โอเค แล้วก็ถ้าใครไม่ถนัดที่จะ dash แล้วคลิกซ้ายแบบนี้นะครับมาลายสิ้นเนี่ย แนะนำว่าให้เอามาลายสิ้นเนี่ยมาใส่ลงไปใน Quick Slot นะครับอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ วิธีการเล่นเนี่ยก็คือเราจะใช้ตัวเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพด้านล่างไว้แล้วกันนะว่า skill มันกด combo ยังไงเดี๋ยวผมจะพูดไปตามภาพแล้วกันก็อย่างหนึ่งอย่างแรกนะครับก็คือใช้มาลายสิ้นนะครับลงคลิกซ้ายนะครับ อย่างนี้2ครั้งลงคลิกซ้ายเนี่ยไม่ต้องใช้หมดนะครับให้มันแทงเพียงแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วครับแล้วเราตามด้วย skill Shift Q นะครับมันจะออกเป็นแบบนี้นะฮะมาลายสิ้นลงคลิกซ้าย Shift Q นะครับ แล้วก็ Q อีกทีหนึ่งนะครับก็จะออกมาเป็นทั้งหมด3 skill หลักและ1 skill ย่อยดูอีกทีหนึ่งนะมาลายสิ้นลงคลิกซ้าย Shift Q แล้วกด Q ครับ มาลายสิ้นลงคลิกซ้าย Shift Q แล้วกด Q ครับหรืออาจจะกด Q ค้างก็ได้นะตามสะดวกเลยบางคนก็สะดวกการกดค้างบางคนก็สะดวกที่จะกด Q ให้มันเข้าจังหวะอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่มีความแตกต่างกันนะครับแล้วแต่บางคนอย่างผมเนี่ยชอบที่จะไม่กดค้างเพราะว่ามันกดค้างแล้วมันเมื่อยนิ้วนะครับมา ต่อจาก Shift Q ทำอะไรต่อเดี๋ยวดูดิ มาลายสิ้นลงคลิกซ้าย Shift Q Q ต่อมา Shift F นะครับ Shift คลิกซ้าย Shift เนี่ยกด Shift ค้างนะ Shift ค้าง Shift F Shift คลิกซ้ายนะครับ เห็นไหมมันจะออกมาเป็น ตบัด3ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู combo หลักเมื่อกี้ก่อนเริ่มจากมาลายสิ้นนะมาลายสิ้นลงคลิกซ้าย Shift Q Q ค้าง Shift F Shift คลิกซ้ายค้างนะครับ อันนี้คือ skill หลักของเรา เนี่ยหลักๆเลย หลักๆของเราเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่ามอนยังไม่ตายเนี่ยเราจะใช้ตัว shift คลิกขวาค้างนะครับจะเป็นอย่างนี้ Shift คลิกขวาค้างต่อไปก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยลงคลิกขวานะครับ ทีนี้แหละเดี๋ยวเรามาลองเอา combo ทั้ง3 step เนี้ยมารวมกันนะครับ มาลายสิ้นลงคลิกซ้าย Shift Q Q ค้างนะครับ Shift F Shift คลิกซ้ายนะครับ Shift คลิกขวานะครับ ลงคลิกขวานะครับ แค่นั้นก็หมดแล้วครับ ซึ่งแค่นี้แหละมันก็จะเป็นการวน skill ต่อไปได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะสามารถวนได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวผมจะกินอาหารก่อนแล้วกันนะ ความเร็วในการโจมตีครบ5นะมาเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ โอเคมาลาซินลงคลิกซ้าย Shift Q Q ค้างนะครับ Shift F Shift คลิกซ้ายค้าง Shift คลิกขวาค้าง แล้วก็ลงคลิกขวานะครับ มาลายซินลงคลิกซ้าย Shift Q Q ค้างเห็นไหมมันวนได้อะไรไหม Shift F Shift คลิกซ้าย Shift คลิกขวา แล้วก็ลงคลิกขวาค้างนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ากรณีที่มีน้องชายอยู่ในปาร์ตี้นะครับทำให้เราแบบว่าจะต้องมี skill เพิ่มนะครับก็เราอาจจะเลือกที่จะเป็นเดินข้างคลิกขวาก็ได้นะครับแล้วก็ลง F Space Bar อย่างนี้ก็ได้นะครับก็เป็นการทำ combo ได้นะครับซึ่ง จะบอกกันว่าตัว หลังจากที่เราอยู่คลาสทั่วไปอ่ะ class Pre Awakening ใช่ปะแล้วเรากดคลิกขวาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่กด Space Bar เนี่ยเราจะได้ค่าความเสียหาย critical ด้วยนะครับก็แนะนำว่าถ้ามีโอกาสใช้ก็ใช้นะครับก็อาจจะแบบเดินให้ขวาแล้วก็ Space Bar อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ถามว่าเราจะกลับมาเป็น Awake ยังไงใช่ปะวิธีง่ายนะครับก็คือกด dash ข้างอย่างนี้นะครับ แล้วทุกคนจำอะไรได้ไหม คือถ้าเกิดว่ามัน dash ข้างเนี่ยมันจะสามารถกลับไปใช้ตัวอะไรได้กลับไปใช้มาลายซินได้ ทีเนี้ย combo เต็มๆก็จะเป็นอย่างนี้มาลายซินลงคลิกซ้าย Shift Q Q ค้าง Shift F Shift คลิกซ้ายนะครับ Shift คลิกขวา ลงคลิกขวานะครับ เดินข้างคลิกขวา Space Bar นะครับ dash นี่มาลายซินเห็นปะแล้ววนกลับมาที่เดิมอย่างเงี้ย เห็นไหมง่ายไหมสำหรับตัวGuardian Awakening นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Awakening ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Movement ใช่ไหม Movement เนี่ยก็เป็นของแถมแล้วกันผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะของแถม Movement เนี่ยคืออะไรก็คือเราจะใช้เดินหน้า F นะครับอย่างนี้ เดินหน้า F dash หนึ่งทีนะครับแล้วก็ลง F เดินหน้าคลิกขวาก็ได้นะครับซึ่งมันจะมีหลักๆเนี่ย3 skill ใช่ไหม หลักๆ3 skill ก็คือ1เดินหน้า F นะครับ2เดินหน้าคลิกขวานะครับ3ลง F นะครับมัน cooldown อยู่แป๊บนึงนะ3 skill เนี้ยจำเอาไว้เลยนะครับซึ่ง ผมยังหาวิธีที่แบบว่าเราพุ่งไปด้านหน้าเนี่ยแล้วเราจะลง F ทันทีเนี่ยผมยังหาวิธีไม่เจอนะผมไม่แน่ใจว่ามันทำยังไงแต่ว่ามันน่าจะมีวิธีอยู่เดี๋ยวผมลองให้ดูแป๊บหนึ่งนะ ถ้าผมนึกวิธีไม่ออกเนี่ยผมจะ dash ไปข้างหน้าหนึ่งทีแล้วผมกดลง F นะจะเป็นอย่างนี้ อ๋อ โอเค รู้วิธีแล้ว วิธีง่ายมาก คือเราอ่ะจะเดินหน้า F ไปก่อนใช่ปะแล้วพอถึงจุดๆหนึ่งอ่ะเราก็ค่อยกดลง F แบบทันทีเลยนะ มันก็จะเป็นการแบบ เป็นการ movement ไปข้างหน้าแบบรวดเร็วนะครับ ดูอีกทีนะ เดินหน้า F ลง F เดินหน้าคลิกขวาก็ได้ ก็ได้ อะไรประมาณนี้ก็คือจบแล้วครับสำหรับ movement นะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัว Guardian Awakening ครับ เอาละครับ ต่อมาก็เป็น Guardian สืบทอดนะครับ Guardian สืบทอดเนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนกันนะครับ แต่แนะนำว่าให้ล็อก skill นี้ไว้ ไอ้ย่างก้าวไร้เมตตาเนี่ย จริงๆแล้วตัว Guardian Awakening เนี่ย หรือว่า Guardian สืบทอดเนี่ยก็ควรจะล็อกอันนี้ไว้นะครับ เพราะว่ามันทำให้เราแบบเสียจังหวะนะครับ ก็แนะนำว่าให้ล็อกเอาไว้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อาจจะล็อกเป็น อันนี้ skill อะไร อ๋อ ไล่ล่าสัตว์ป่านะครับ คือ skill ที่แบบว่าคลิกขวาค้างนะครับ อันนี้อาจจะล็อกเอาไว้ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับการฟาร์มบอลนะครับ แล้วก็ ทลายหัวใจ อันนี้ก็ต้องล็อกไว้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีอะไรกัน หลบหลีก อันนี้ก็ล็อกไว้นะครับ หมดแล้ว มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู combo Guardian สืบทอดกันดีกว่านะครับ combo Guardian สืบทอดเนี่ยมันก็จะมีหลักๆอยู่ที่มันเป็นหัวใจสำคัญของมันนะ คือเดินข้างคลิกขวานะครับ มันจะเป็นการ cancel animation ของทุกๆ skill ที่ Guardian สืบทอดเนี่ยทำได้นะครับ ซึ่งมันเป็นอย่างนี้ เดินข้างคลิกขวานะครับ แล้วก็ลง F เห็นไหมมันก็จะเป็นการ cancel ได้นะครับ เดินข้างคลิกขวา space bar นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องรู้เป็นสิ่งสำคัญเนี่ยคือมี2 skill นะครับ ก็คือ 1 นะครับ skill Shift F อยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอหา Shift F แป๊บนึงนะ skill Shift F เนี่ย ถ้าเราใช้โดนศัตรูเนี่ยศัตรูจะติดพลังป้องกันทั้งหมด 20 หน่วยนะครับ อันนี้ก็เป็น skill ที่สำคัญแนะนำว่าให้ใช้ตอนเปิดกองมอนนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งที่ผมบอกไปใน skill Awakening นะครับ ก็คือ skill Space Bar นะครับ ที่จะช่วยให้เรามีค่าความเสียหาย critical เพิ่มอีก 5% นะครับ ก็เวลาเปิดมอนเนี่ยง่ายมากนะครับ ก็ถ้าเราเล็งแล้ว เราเล็งเราชอบแล้ว สมมุตินี่คือไกฟินล่างใช่ปะเราก็อาจจะ Shift F Space Bar ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นการ ดึง buff แล้วก็ใส่ debuff กับศัตรูนะครับ เป็นการเปิดกองมอนที่ดีนะครับ ก็สมมุติเจอไกฟินล่างใช่ปะเราก็จะ combo กันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดชื่อก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะบังเพื่อนๆนะครับ ก็จะเริ่มจากการใช้ Shift F Space Bar นะครับ Shift คลิกซ้าย Shift คลิกขวานะครับ ลง F นะครับ แล้วก็ Shift Q ค้างนะครับ แล้ว Q อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันจบ combo แล้วครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คือ combo สั้นๆ ง่ายๆ สไตล์ Guardian สืบทอดนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่ามัน combo ยังไง เอาแบบช้าๆนะครับ ก็จะเริ่มจากการที่ Shift F นะครับ Space Bar นะครับ นี่คือ1 step แรก step ที่2นะครับ คือการ Shift คลิกซ้ายนะครับ และ Shift คลิกขวา นะครับ step ที่ 3 คือลง F นะครับ แล้วก็ Shift Q นะครับ ปล่อยแล้ว Q ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ full combo นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่าทำยังไงเป็นแบบฉบับรวมนะครับ Shift F Space Bar Shift คลิกซ้าย Shift คลิกขวา ลง F นะครับ แล้วก็ Shift Q แล้วก็ Q นะครับ ทีนี้แหละบางทีมันจะติดปัญหาว่าเราไม่มี combo จะวนใช่ปะซึ่งผมจะบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าตัว Guardian เนี่ยสืบทอดเนี่ยมันคล้ายๆกับตัว Ranger Awakening เลยก็คือมันเป็นตัวละครที่ไม่มีความตายตัวนะครับ สามารถเล่นยังไงก็ได้ตามสะดวกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเห็น skill ไหนเนี่ยเอาออกมาเรียงกันแล้วเนี่ยมันแบบมันมาแล้วใช่ปะก็ให้ใช้ skill นั้นได้เลยครับ ไม่ต้อง fix นะครับว่าจะต้องเป็น skill หรือ combo ประมาณนี้ เล่นได้เรื่อยๆนะครับ เป็นอย่างนี้เลย Space Bar เนี่ยใช้ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอย่างผมเนี่ยเห็นแล้วว่าแบบ Space Bar มาก่อนใช่ปะก็อาจจะใช้ Space Bar เนี่ยครับแล้วก็เดินข้างShift F ก็ว่ากันไปนะ Shift ซ้าย Shift ขวาเนี่ย Space Bar มาแล้วก็ใช้ไปก่อนนะครับ Shift Q มาแล้วก็ใช้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ fix นะครับสามารถใช้ได้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราสามารถวน add-on เนี่ยกลับมาได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Guardian สืบทอดเนี่ยเป็นตัวละครที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับว่าดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจดูคลิปนี้แล้วไม่ get นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นนะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นยังไงก็ได้นะครับสำหรับ Guardian สืบทอดนะครับแนะนำว่าให้เล่นตามใจฉันนะครับตัว Guardian สืบทอดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบว่าไม่ได้มี skill ตายตัวนะครับอย่างที่บอกไปนะครับพยายามฝึกเล่นดู skill ให้เป็นนะครับว่า skill เนี่ยมันมี cooldown อันไหนเหลืออยู่ก็ใช้ skill อันนั้นนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Guardian สืบทอดนะครับส่วน skill Movement เนี่ยก็จะเป็นง่ายๆเลยนะครับ คล้ายๆตัว Guardian Awake เลยนะครับโดยที่เราเนี่ยจะเดินหน้า F ไปก่อนแต่ปกติ Guardian Awake เนี่ยมันจะเป็นเดินหน้า F แล้วลง F ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเดินหน้า F แล้ว C นะครับจะเป็นแบบนี้เดินหน้า F C นะครับแค่นี้เลยนะครับง่ายๆนะครับเดินหน้า F แล้ว C จบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไปไม่ถึงนะครับก็แนะนำว่าให้เดินหน้า Shift นะจะเป็น dash ทีหนึ่งนะครับหรืออาจจะกด Space แป๊บนึงนะกดกระโดดทีนึงแล้วคลิกแล้วอะไรวะกดกระโดดแล้ว Shift ก็ได้นะแป๊บนึงนะอ๋อกระโดดแล้วคลิกขวาใช่ๆๆกระโดดแล้วคลิกขวาอย่างนี้เดินหน้า Shift แล้วกระโดดคลิกขวาก็ได้เดินหน้า Shift กระโดดคลิกขวาอย่างเงี้ยก็จะเป็น movement ระยะสั้นนะครับหรือจะเป็นแบบเดินหน้า F แล้ว C ก็ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีก2 skill ที่ต้องรู้ไว้คือเดินหน้าคลิกขวาและเดินหน้า Q นะครับเอาไว้reposition นะครับจะเป็นอย่างนี้เดินหน้าคลิกขวานะครับหรือจะเป็นแบบเดินหน้า Q ก็ได้เป็นการ reposition นะครับสำหรับตัว Guardian Awakening นะครับไปเดี๋ยวเราไปปิดสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับไปดูกัน เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัว Guardian นะครับทั้ง2สายทั้งสืบทอดแล้วก็ Awakening เลยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปสอนเล่นหลายๆตัวนะจะเป็นคลิปแบบสั้นๆแล้วก็ให้เพื่อนๆดูแล้วแบบว่าเข้าใจนะครับซึ่งผมต้องบอกกับว่าเพื่อนๆก่อนอย่างนี้ก่อนว่าคลิปเนี้ยอาจจะยาวไปสักนิดนึงเพราะว่าผมอะค่อนข้างที่จะพูดเยอะนะอารัมภบทเยอะแล้วก็ปิดคลิปมันก็อาจจะเยอะนะครับถ้าใครดูไม่จบก็ขออภัยด้วยนะครับซึ่งสามารถกรอที่จะมาดูได้เลยนะครับว่า แต่ละตัวเนี่ย combo ยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพยายามทำรูปภาพอินโฟกราฟิกแปะไว้ให้นะประมาณนี้แหละไม่ยากนะครับถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากรู้ว่าตัวอาชีพตัวต่อไปที่ผมจะเอามานำเสนอเป็นตัวอะไรนะครับก็ให้กด ติดตามไว้ได้นะครับที่ช่อง Atom Kenshiro นะครับแล้วผมเนี่ย ก็มีเขาเรียกอะไรไลฟ์สดนะครับหรือว่าสตรีมมิ่งนะครับที่ทางตัวแพลตฟอร์ม Twitch TV หรือว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับก็สามารถมาติดตามกันได้มาพูดคุยกันได้แล้วก็มาขออาชีพได้นะผมจะพยายามสอนเล่นเท่าที่สอนได้นะครับซึ่งอาชีพถัดไปผมบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ทุกคนอยากจะรู้ combo มัน มากๆนะครับเป็นตัวอาชีพที่เรียกได้ว่ามีแต่คนอยากเล่นแต่เล่นไม่เป็นนะครับซึ่งเป็นอาชีพตัวผู้หญิงนะครับถือคทา ผู้หญิงถือคทานะก็แค่นี้ก็หลายคนคงจะรู้แล้วแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้ combo ของน้องนะครับก็ติดตามไปได้เลยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อ รอคลิปของน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผม Atom Kenshiro ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ